มาชงคะ่ะที่น้องผู้บันเทิงในช่องยูทูบเจอลงสามหลักคะ่มคะมาด่าข่ามหบมาทำกันเปลยนอยู่นดนชิบสองชิบเลือนช่องเชา้าค่ะปีคลิดคะ่ะปีได้ก็ช่องหน,หนึ่งปากชิปจีนีค่ะไม่เปลี่ยนขายามกลางคำ่ำเข้าข่ามาอุบข่าวอุบเงาวกว่าจำก่อนทางคะ่ะมาชัดช่างลองข่าวเงาในเมืองไทยคะ่ะในรายการข่าวไตยคะ่ะ ม่ได้ค่ะมีข่าวชึกมันในปอดตอนปุ่งโบจะไปจอกเมยามเดี๋ยวชึกมันเพิ่มแถมอีกแห่งชึกเขาต้องนำขาปีหนอได้หมากกองตุยามมาแทงยอกค่ะ้ถ้าเจ้าไหนชึกมันบางแผนเหมือนมือปีสองเห่งที่พานั่นมันมัน,มน,มนบาดยาขาดปีหนอเมียนเจ้าไหนตื้อต้หวาหายยาวขาด ปีสองังที่ผ่านั่นก็เฮีดยดจังไหนก็ค่ะแต่ว่าเป็นที่ถือมากกว่าดีตอนดาบพี่น้องในเมืองตค้คาตีไลหยาบตีไล้ทุกข้านั่นก็ให้มีฝัวคุณพันเอาไหวปันลองห่มดมแรล,ลงตัวถึงดรลอมตัวปาาอาหารขขาวนำแป้งกินใหญ่ๆน้ำนำเจีกล้ามค่ะแล้วก็ก็ชิ้นก็ทานาค่ะก็เหมือนกันค่ะพี่น้องใตค้คาในเมืองใต้ตั้งหมดค่ะตัวถึงปลาอีกหนึ่งก็เจอลาค่ะ ตีอาบพันตาหากการเจจัดบ้านเมืองอยู่ในวันเมื่อไรเนี่ยเขา,าขาเขากงอาบน้ำใ,ใหญ่ๆนำนำขาก็ประ่าเขาขาเปลี่ยนเนื้อเลือดอันเดียวกันนังหิเขาขาแต่ไรมีเอียนไม่แห้งเลยไม่แห้งใจตาเด็ตึกเจอผูเขียนเมือกเรื่อง,ของเขาในเมืองใต้ขาคานั้นเข้าขาหลุดใจอก้แมแถมตาขาปีนอขาขา่ะข่ะก็กลายเป็นตัวผายปีนอป้องปลายเพตั้งเหลวไปค่ะตัวป้าผายก็ชิบกระหานเข้าขาตีไหลมาอาบุ้พันพ เอาายใจเลยตัวใจมากเดยกหาการเจรจัดเลยวันเมืองข้าในอยู่มาถ,ถึงวันมือไหค่ะก็ว่าข้ามีก็ชื่อกหารเลยก็จเก็ดเขืให้เพ่ปันข้าในะจริงข้าก็อ่ำดนอยู่ลองสร้างห่างค่ะก็ัะว่ามันเฮ็ดในเมืองข้าในเปลี่ยนลองเพื่อชื่อเพื่อเชื้อเพื่อเด็ดเพื่อใหม่เพื่อห้องเพื่อให้ตั้งนํำตั้งหลายค่ะปีนาะค่ะก็เจ้าไหนเลยข้าเลยไปค่ะ ที <med> ่สางเลยที่เจ้าไหนหล่ะในเชือกมันในมาปันลองตั้งอยากผิดเลยตอนตอนต่นอเลเดือดไหม่ไปเพื่อนยีย่เลยเขาทำตั้งเปลียนยังไงก็เลยตกข่ายย้อนค,ค่ะเขาไปว่าซึกมันอัมปันลองทางทางปุนตราคนเมืองตราขาเลยจองได้เปลี่ยนเจ้าไหนค่ะปีนอ่ะค่ะ ยอดทองลองหนึ่งให้พี่น้องเขาลุมลาตัวปลาก็ชืกอะหันอาฉีระราคาแหล่ชึกไปขากลุ่มกุมให้พร้อมกันเป็นอันหนึ่งเดียวเสร็จจอยเกล็ดเคให้กังปั่นฟอร์แมพพี่น้องคนเมืองขายใหญ่ๆน้ำหนักขายเขาขาคนเมืองก็เลยอยู่กันในเสียย้อนตั้งใจแถมที่เจ้าใหญ่ๆน้ำ ยาก็ให้ขาวหาตันจอยกันเึกผู้เชียเ่ยวเมืองขวากเมืองข่าขามาปียาวขาหึงตา่างกนเมื่อข้าอ่ำได้ฉังขึ้นมาเนี่ยเัาขาก็หลันกันสะทางควนโวยึ้นปืนวันหลังเต้เต้วาวาวยาวข้าปีน้อขา,ขา้าเพราะว่าเมือเหลือน้าขาไหลตุกขาย้อนไหลไปลายเพื่เพื่เชื้อ ก็บว่าอําเรืออะไรมากองทีนยามมันเด็กขมาลายหลายชิงหลายมือหลายขาาเขกาอหูค่ะพี่น้องขาก็ปือเจ้าหน้าหลาขาจะเลยอกันไปครับแล้วก็พี่น้องก็มังตีมังตั้งทัโกม่กองทีนยามเจียมปลาไปปลาพีชเชืเอกระฮ็ดชิเจ้หน้ากอดอ้นึงครับพราดาบการเจ้จัดบนเมื่อขานั่นลองเอาปุ่นพ่อนั่นอันบาเยี่งอันบาจใจค่ั ว่าหักเจตจากวันเมืองกระเตนเช่นเราเอาใจฮัทฮันเจหับการเจตจากวันเมืองเอาคาให้พอถึงยื่งหมายึปืนกว่าเลยตอนดาฮคาเตเยมีวันเมืองอยู่ถึงุกถึงลาน้าคานเจ้นเราวุนถึงการวันการเมืองเสียคำข้าวคาอยู่กันเลยย้อนตังหันเถระรังมนต์เมตยถึงเึ้ื่อปืนวันหนาคาฮุกไห้มาตันหรือไ่นดีมานักมาได้ใหทางข้ามานั่นปืน ตับจีตับนั่นเต็มไม่ไ่าเต็มเต็มอยู่แล้วค่ะปีหนอปนะะนาปุบปันเฮาคับฉันว่าว่อนถึงใหญ่ๆน้ำน้ำใจตั้งไหลก็่าใจป้าก็อคุณนพ,พ่อใดก็หับกันเจ้จาราคาป้าใหญ่ๆน้ำน้ำเจกกําค่ะย่อก็ข่าวเชือกมานในเมืองไทยปอดปุ่งโบจะเป็นจักเมยาม,มือเดียวเชือกมานเพิ่มแถมอีกแห่งข่าใน ตอนปุ่งโบมีเอ็นแห่งเหงียนขาปักไปเอาขาดีหน่อยเขาต่อจากจะได้อาชีพอะไรก็ฟอดตอนนั่นได้ลองเอ็นแห่งเชือกทำอะไรไม่ใจชังว่าไหนครับพี่น้องเดยไล่เชือกมานแผนการไห่ทำเปืองชังการเหมือนเมื่อปี2010วันไหนครับพี่น้อง อันนั้นก็เปลี่ยนแทนการเฮ็ดหางแหันไ,วไหวเลยวจังไรตตันหันวันมนันตปมาเปลี่ยนหุ่นเป็นปุ๋ยนะมังแต่ขาเต็มเต็มอยู่ราคาปีนาา่าค่ะเชนั้นเชื่อมันเพิ่มเข่าฟอดตันตาหลงและตาแจ้งนาทีสองตับเชื่อจะได้ตกลงกันไหวเหมือนเมื่อปต่อเหงื่อสิบแปดนั่น ក៏ចាំเดี๋ยวม่านเข้าอยู่ไว้เด้อเชนั้นอําการิชเวียงนําตู้เจนัยท่านจุมอรีฟอดห้องเข้าท่านลักงวมห่มฝาน้ําขุ่นหาพี่น้องนะต้องหนึงห่าวแฮงห้องยามอาชีอัดอย่าเชื่อม่านน่ะโยค่ะพี่น้อง อันนั้นค่ะเจมามยดีอยนักหอมงวมปาห้องน้ำขุ่นคับพี่น้องอันนั้นก็ในว่าเปนลนรลังอัน,น,นใดทัตี้ไหวแตกๆค่ะพังยามมือเป็นมีปัญหาตั้งหนึ่งยาอตังหนึ่งแล้วก็ยาวก็ตัวกาชํำเตะม,มาอยู่ตอนหลังเียงไว้ยืแถงตังหนึ่งหน่อยอันนั้นเหมือนหมาลักโคบข่พี่น้อง เหมือนมาลาักคบ่ะจมวยดีหน่อยตเฮ็ดจังไหน Wirtschaft, หนฮอคาหันนำตอนพอนดีไปไหลมาทำเฮ็ดจังหนไหนฮอคา่อเลือบ่่มมากนเมืองไหลห้องไหลหายไหลไปจิกไหลาปเสียมกาทำเดือเสแต่ละมาองว่ายตั้งหลังยังทำเรนะือราจที่าหนอันันตได้อยกันนันนไมยาขายหรือนางเดืนเมืองใต้แผ่นเดียวกันนด้นฮาขาแต่มาฮักหลังกันเท่าไหนทึ่่กขายยาวหาจ่ดีเอขาย้อนถามอีกหนึ่งนะครเนาะอันนั้นก็ทั้งว่า บ้วนไรนูก็ป่องใจเนื้อหนังเลียนมังตาค่ะเกลืกเปื้อนมาปีอัาบข้าวหิงขาดตั้งแต่ห้าหิงปีฝนมาแล้วค่ะแล้วก็มาดบริจิบจองจิบเหลือนจองข้าวตั้งแต่ในวันที่ก็าจิบเดือนจองข้าวมาไดนเชือกปล่องชึกทีเอ็น LA, เอเบเชือกใหม่ในทุง่งแมหานลาเขียวไรกว่าค้นหมุนหนึ่งวันอําย้อมสา,ามจชืถึงทีเชืกก็วันไหน อันนั้นก็เปลี่ยนชืโอโวยดีมันกัดคาะพีน้องชือหลวยก่ะชุมตึงุงได้ปอดหองนหยควันเมืองอ่นม,มีลองห่มลมอ่ำจังใจใหญ่ไผ่ในหู้ดีอยู่ยาวขาปี่น้องเขาถ้าใครอ่นม,มีลองใจใหญ่ไผ่จุ้มไหลกอมาเจี๊ยบซึกจุ้มไหลกอมาตึ๊กเตียงจุ้มไหลกอมาเจี๊ยบขอนเขานํำตั้งจิ้นในวันในนาติ๊กติ๊กไหน ดาดมาเตีงไหนขคะ่ะปีน่าคะ่ะวันนั้นก็เปลนลองมองใจจอมอยู่แต่บาบาคากระบาฮักคาอ่เขาถึงไรเชื้อคล้าคาเขาถึงไรเจต้านันกาา็มีชึกโอ้ยดีช้าม,มาเต็กถึงขานขวัญขานเงินขานคนเหนื่มาเด็กๆเขาขาดทำิงชิมวันเมื่อคา,มาเมื่อไรเกระบาเขาคาเฮไหนปั่นตั้งหยักใจก็นอนก็มอขา,าดเต็กๆเฮสั่งลรอ่าบ่านถึง ตอนนั้นน้ำหูน้ำปาคนมันคนาาเมืองเอาังขาห่านมานะขาดเลยว่นเลยค่ะถ้าขามาช่างได้เตึมโอ้ยดีปอทองในก็ช้ำเฮ็ดไอ้ฉังต่พอเมืองคนเมืองเนี่ยชัดทางมาตั้งแด่เง,เงาถามปืนมานั่นค่ะาเาเฮ็ดไอ้ฉังไหวคนเมืองเขาเลยใจย่ลองฉังอัานนาั้นก็หรือไรชัดทางได้ไค่ะชังมาว่นไรกิดไรยาค่ะลองเจ็บคนเจ็๊บชึกหน่อ,นนอนยอย่าไปมาเจ็บคือไต จังหวะทีเ่เจ้ากัดเสียงเตต้ขนาดขาย้อนต้าหันถิค่ะอนนั้ก็เปลีนลออมใจเตตว่าทำมมา,าเจียบชืกใต้เนี่ยก่ใจหาการวานเมืองใต้คะ่คะอัะะนะจนว่าดูใจหาการกล้ายาขายยาค่ะนะอันน้นาหลักชี่ะเนาะเจ้าว่าไหูละเยียนกนเนี่ยก็เชื่หนาป่องใจมนเมื่อตวเก่าให้ใจเปลี่ยนตาวานตาเมืองเียกันค่ะ,คะ อันนั้นก็เปลี่ยนต่อดาบวันฮอกาเมืองอัอขาเนี่ยครับนะลองเฟสชิกเฟสเชื้อลองเดินลองไม่ตักก้อนวันก้อนเมืองอัอขาเนี่ยนะเฮ็ดทางแลไรปลายชืกปลายเชือยู่กูปีกูปีกูเลื่อนกูเลื่อนกูวันกูวันจังรื่องไหนเนี่ยฮอกาเปลี่ยนกวาดเทอรเลยย้อนช่างอะไรไปนะฮอ้าเลยวุ่นเต้ๆเนี่ยครับนะปีนองก้อนวันก้อนเมืองค่ะชืกเชืออันตรีมันเฮ็ดวุ่นเฮ็ดเดือมาในเมืองตาขา chips, bath, chills, otted, routine, gallons, Excel, ไหน <tr> <zy> <tr> เลกเตงเงดูไลเอาเจ like ียนให้ใต้ค네้ำทำขวัญกูลองกูเมียวหน่อยคะเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ใต้เลยตกน้ำหูน้ำตาเลยไปเพลิดเพลินเชื่อหน่อยค่ะเนาะก็บพรว่าเฮ็ดสั่งแหละกูเข้าขาเลยความกันหน่อยค่ะเนาะเชือไหนขนาดเช็คมันว่างแผนไหวหางดอกไว้ตอนนัดใต้ตีอ่านความวันไดหน่อยค่ะเนาะก็บพรว่าเขาเมื่อยืดตีจอกเมยได้คันทัดทางได้มันเปลี่ยนแผนการตี พี่น้องตาขาลูกนี่กลางใจตีเดือนป่นมาในนะคะเนาะยากกว่าเหลือนได้ก็จิบห่างแหนฉึกเข้าต็กกูเจาะกูเกียมนะคะเนาะเฮ็ดไทยตั้งพิษลงนายตีมาโป่ใส่ฉึกใต้ห้าวเนี่ะนะอันไหนเฮ็ดจำในเมืองตาขาได้มัน่นถูกแน่นเน,นะ่ะนะเพราะว่าเมืองเฮาขาเนี่ยนะ,ะนะแต่ีไรมาอ้างว่าเฮาขาปนเป็น,นาทีก็อันไป็นถูกนะคะเนาะยากกว่าฉุกตขาขาอยู่เลยในเมืองใต้ปัดปืนค่ะเนาะ อันนั้นก็ให้อมีคนมองตาขาป่องใจใหญ่ๆหนำาใจก้มนครับเนาะแล้วก็ข่าวันมื่อก็มีจังหน่อยหน่ครับเนาะควเรืทก็ขายันนนบยำขุ่ยขุ่นโดงเลยังขาญานคนวันคนขาคุกก็คุก้นว่าติดติดตามขาหักสามขาตัวขาอยู่นะก็อย่าลืมกดแชรกดไลค์กดติดตามกดเแฟนเป็นป้าหน่อยครับเนาะขาเจริญทลเาขายันใหม่ชวงกันข้าใหม่ช่วงั